สมมุติว่าเวลาเรายื่นกู้เนี่ยครับเราอาจจะกระจายความเสี่ยงยื่นหลายๆธนาคารอย่างเงี้ย
ธนาคารบางที่เขาอาจจะมองว่าพยายามจะสร้างหนี้หลายทางหรือเปล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆกันด้วยนะครับถ้าใครมีไอเดียดีๆคอมเมนต์ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ น้องสองคนนี้เขากำลังจะกู้สร้างบ้าน
อ๋อปลูกบ้านมีที่ดินยังคะ
มีที่ดินเป็นชื่อเขาแต่เขาเป็นฟรีแลนซ์ทำงานประจำ
มี
อ่าค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้กู้ร่วมได้ค่ะไอ้ก็คือสถานะจดทะเบียนสมรส
จดทะเบียน
ก็คือคู่สมรสก็กู้ร่วมได้ต้องแสดงรายได้ทั้งสองฝ่าย
น้องหมีเป็นฟรีแลนซ์
ค้าขาย เอกสารที่ต้องใช้นะคะก็คือหนึ่งนอกจากตั๋วล็อกแล้วอะที่เราจะต้องใช้ยืนยันว่าเอ้ยเราขายของที่นี่จริงๆนะคะแล้วก็คือสองบิลที่เราซื้อของมาขายในแต่ละวันนะคะ
ครับครับ
เราซื้ออะไรมาบ้างเขาก็จะเขียนแบบนั้นแล้วเขาก็จะรวมยอดมาเท่าไหร่เราจ่ายเป็นเงินสดหรือว่ามีการโอนไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเงินสด
ก็เอาบิลอันนั้นนะคะมายืนยันได้
แต่มันเป็นบิลที่แบบไม่ค่อยสวยเลยนะ
ใช่ค่ะบางทีมันไม่ได้เป็นบิลด้วยนะมันเป็นแค่กระดาษธรรมดา
ใช่ใช่
เอ สี่ที่เขาเขียนใช่ค่ะอันนั้น
ใช่ค่ะมันจะไม่ได้มาออกว่าซื้อใครซื้ออะไร
ใช่ค่ะถูกต้อง อันนั้นแหละค่ะมันจะดูสมจริงกว่าก็คือพยายามแบบเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะว่าเอ้ยเราซื้อของทุกวันจริงๆนะสมมติเราซื้อวันหนึ่งสองหมื่นบาทใช้ยื่นกู้ธนาคารนี้ค่ะเขาก็จะดูอันนี้เป็นหลัก
ในในกรณีที่กู้ร่วมก็ต้องใช้ของพี่ผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
แต่ถ้าไม่กู้ร่วมแต่เป็นโฉนดเป็นชื่อเขาแต่ว่า
แล้วตัวเองกู้ปลูกบ้านคนเดียว
ใช่ค่ะอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ยังไงมันก็ต้องกู้ร่วมค่ะเพราะว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินกับบ้านที่ปลูกอะค่ะควรจะเป็นคนเดียวกันนึกออกไหมคะเหมือนแบบที่ดินของเขาแต่บ้านเป็นของเราอย่างเงี้ย
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราเอาชื่อเราไปเข้าเป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินแต่ในที่ดินมีกรรมสิทธิ์ร่วมแต่ว่าเรากู้ขอกู้คนเดียวอย่างเงี้ยจะได้ไหม
ถ้าอย่างนี้เวลาจำนองมันจะจำนองไม่ได้นะคะหมายความว่าคือที่ดินอ่ะกรรมสิทธิ์เป็นชื่อสองคนแต่พอเราจะจำนองอ่ะบ้านเป็นชื่อเราคนเดียวแบบนี้คือมันก็ไม่ได้มันต้องเป็นชื่อร่วมอยู่ดี
ใช่
อืม
ใช่ค่ะหรือไม่ตัวเองจะเปลี่ยนให้เป็นของเขาไปเลยคนเดียว
อืมครับผม <laughs> ง่ายดี <laughs> แล้วอย่างผมเนี่ยอาชีพค้าขาย
ค่ะ
รายได้อยู่ที่ประมาณอ่าอยู่ที่สองหมื่นบาทต่อเดือนใช่ไหมครับ
กำไรใช่ไหมคะ
อ่ากำไรหักหมดทุกอย่างแล้วเหลือสองหมื่นบาทต่อเดือนไม่เคยมีภาระไม่เคยมีบัตรเครดิตไม่เคยผ่อนไม่เคยอะไรเลยคือศูนย์หมดทุกอย่างเลย
มีเงินออมไหมคะ
เงินออมมีครับแต่ว่าไม่ได้เอาเข้าธนาคารเอาไว้แต่มีวิธีที่ทำให้ธนาคารรู้ว่าเราสามารถจะกู้ได้ไหมหรืออ่า
อะไรไหมคะ คือเราเหมือนว่าเราก็อยากยืนยันกับธนาคารว่าเรามีหลักทรัพย์เพียงพอ
จ้ะ
อ่าครับผม
มีเงินเก็บมีมีเงินสด
จ้ะ อ่า
ในระดับหนึ่งมีที่ดินที่เป็นชื่อของตัวเอง
ค่ะ อ่า ค่ะ ความจริงอันเนี้ยตัวเองอะมีเครดิตดีอยู่แล้วอันหนึงก็คือเรามีทรัพย์ก็คือที่ดินเป็นของตัวเองถูกไหมคะ
แล้ว เออ ไม่ ใช่
ครับ
แล้วเราแค่กู้ปลูกสร้างบ้านเท่านั้นเองอันเนี้ยเคสเนี้ยความจริงไม่ยากเลยธนาคารก็จะมองแค่ว่าวงเงินที่ลูกค้าจะกู้ปลูกบ้านเนี่ยค่ะสมมติว่าตัวเองปลูกบ้านสองล้านผ่อนคืนประมาณหมื่นสองอย่างที่บอกเมื่อกี้รายได้สามหมื่นก็คือกู้ได้แล้วอ่าเพราะว่าธนาคารอ่ะจะได้ประโยชน์จากเคสนี้ตรงที่ว่าธนาคารอ่ะจดจำนองหนี้กับลูกค้าแค่สองล้านแต่สิ่งที่จำนองอยู่กับธนาคารก็คือที่ดินแล้วก็บ้านซึ่ง
อืม
อืม
มากกว่าสองล้านอยู่แล้วถูกไหมคะอย่างเคสตัวเองอันเนี้ยก็คือ
ครับ
ไม่ยาก
ใช่ไม่ยากแต่อาจจะต้องเอกสารอาจจะต้องนิดนึงก็คือนั่นแหละพวกบิลพวกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องแน่นมากก็ได้เพราะว่าเรามีทรัพย์สินอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ถ้าหากว่าใหม่ทั้งหมดหมายความว่ากู้ทั้งซื้อ ที่ทั้งปลูกบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะต้องแน่นแน่นแน่นนิดนึงหมายถึงเอกสารอะไรพวกเนี้ยอืม
แล้ว
อย่างบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมีใช่ไหมเพราะเราก็จดมั่งไม่จดมั่งอะไร
ควรจะมีแต่ถ้าหากว่าไม่มีมันก็ต้องมี statement ที่มัน
โอเค เพราะเราเพิ่งเริ่มทำ
refer ได้มีความน่าเชื่อถือดูมีศักยภาพอันเนี้ยถ้าช่วยได้เราจะพูดอยู่แล้วว่าให้ไปทำอะไรนู่นนี่ว่าอันไหนที่ช่วยได้หรืออนุโลมได้มันก็เขียนเป็นเคสเคสไปอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบต้องมาคุยกันลึกๆอีกทีนึงแต่เคสอย่างเงี้ย ไม่ยากสบายอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าธนาคารคือความเสี่ยงน้อยละเพราะว่าเราปล่อยแค่ค่าปลูกบ้านเองแต่คือที่อะเราได้จำนองมาด้วยถูกปะ
อืม
เออแล้วก็ตัวเองมีรายได้แน่นอน
จำเป็นจะต้องเอาที่จำนองด้วยใช่ไหม
จำนองแต่บ้านไม่ได้ตัวเองเพราะบ้านมันลอยอยู่เฉยๆไม่ได้นึกออกปะมันต้องจำนองพร้อมที่
ที่เราเนี่ยที่จะจำจำนองเนี่ยเป็นที่พร้อมบ้านอยู่แล้วหนึ่งหลังแล้วเราก็จะปลูกอีกหนึ่งหลัง อันนี้
มันไม่ได้แยกแปลงกันใช่ไหม
ไม่ได้แยก
ไม่ได้แยก
อันนี้คือเราก็จะได้ราคาประเมินในส่วนของบ้านหลังเก่าด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึใช่บ้านหลังเก่ามีใบอนุญาตปลูกสร้างไหมคะ
มันมากกว่า
มันนานมากแล้ว
สี่สิบปีนะมันไม่น่าจะมี
บางทีเขาก็
จะมีบ้านเลขที่นะ
แต่ถ้าไม่มีใบอนุญาตปลูกสร้างเขาก็ไม่คำนวณใช่เขาไม่คำนวณมูลค่าให้
ไม่ได้นับรวม
แต่ที่เคยไปกรมที่ดินที่ไปเรื่องแบ่งแยกเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เขา
เขาประเมินให้อยู่ใช่ไหมอ๋ออาจจะประเมินให้เท่ากับของที่ดิน
ประเมินให้อยู่ อ๋อ
เออ
ก็สามารถยื่นเอกสารไปที่ธนาคารได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
ถ้า บี โอ คิว นี่ธนาคารต้องเอาด้วยไหม
ธนาคารไม่ได้ดูค่ะดูแค่แบบ
รายละเอียดของการใช้วัสดุอะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่ใช้ใช่ไหมแบงก์อื่นใช้ปะ
ไม่แน่ใจ
แต่แบงก์นี้ไม่ใช้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าราคาประเมินกับแบบมัน match กันอยู่แล้วก็ไม่ก็ไม่ต้องแนบเพิ่ม แต่ถ้าหากว่าประเมินแบบมาแล้วอุ้ยปลูกแพงไปอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เพิ่มถูก
อ๋อก็อาจจะต้องอ๋อก็คือ
อ๋อในกรณีที่
ต้อง
ในกรณีที่แบบมันเวอร์
ถามตอนแรก
อ่าใช่
เกินกว่าจริงๆก็ต้องรายละเอียด
ก็ต้องมาแนบว่าเอ้ยเอาอะไรมาสร้างทำไม
อ๋อมันอาจจะเป็นหินอ่อนจากอิตาลีอะไรอย่างงี้อ๋อโอเค
เอ อใช่ใช่อะไรอย่างนั้นทั้งหมดทั้งมวลมันต้องสมเหตุสมผลกันน่ะ
อ๋อ อืมอืม
เออธนาคารจะไม่ปล่อยแบบ โอเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะแนะนำคือหนึ่งตอนนี้ผมต้องไป
เก็บบิลหน่อยเก็บบิลเก็บ
อ่าเก็บบิลแล้วก็เดินบัญชี
ก็พยายามเอาไปเข้าธนาคารเท่าที่จะทำได้อะค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเร่งด่วนเลยอ่ะผมอยากจะปลูกภายในเดือนสองเดือนเนี้ยของผมส่วนหนึ่งที่บัญชีอาจจะเดินหรือหลักฐานตามที่ได้แล้วก็ของแฟนด้วย
ไม่ค่อยจะแบบเป็นรายได้
ร่วมกัน
ที่เป็นพนักงานประจำมันก็จะมีโอกาส
อ่าค่ะ ได้ค่ะ
เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ได้เลย อืม
นึกว่าแบบช่วงโควิดก็จะปล่อยช้านิดนึง
ถามว่ามีผลไหมก็มีผลเพราะว่าธนาคารจะพิจารณาเยอะขึ้นกว่าเดิมก็จะมองไปถึงบริษัทที่ลูกค้าทำด้วยว่าแนวโน้มบริษัทของลูกค้าเนี่ยจะได้รับผลกระทบไหมอืมถ้ามีแนวโน้มจะได้รับผลกระทบก็ชะลอก็มี อืม
ไอ้ความต่างระหว่างสลิปเงินเดือนกับสลิปคาร์บอนเนี่ยมันต่างกันไหม
ไม่ต่างดูความน่าเชื่อถือเป็นหลัก
ดูความเชื่อถือของบริษัทเป็นหลัก
จะปริ้นใส่กระดาษอะไรก็ได้ใช่
อืม
จะปริ้นใส่กระดาษอะไรก็ได้ความจริงอ่ะเดี๋ยวนี้บริษัทใหญ่ๆเขาก็ไม่มีสลิปคาร์บอนเลยนะเขาก็เข้าระบบอินเทอร์เน็ตปริ้นออกมาได้เลยอย่างเงี้ย
อืม สม่ำเสมอแล้วยืนยันบริษัทต้นทางมากกว่าว่ามีความน่าเชื่อถือไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ
ก็เป็นอันนี้ธนาคารก็จะไปเช็คอีกทีนึง
อืม
ใช่ค่ะธนาคารก็จะไปดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ ถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วหรือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงๆก็อาจจะง่ายหน่อย
ไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่ต้องคุณเมย์มี checklist ไหมว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างไหม
มีค่ะแต่ไม่ได้เอามา
โอเคเดี๋ยวถ้าใครอยากได้
ค่ะ
checklist นะครับทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมส่ง
ได้ค่ะ
checklist ตัวนี้ให้หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ สมมุติว่าเวลาเรายื่นกู้เนี่ยครับเราอาจจะกระจายความเสี่ยงยื่นหลายๆธนาคารอย่างเงี้ยแล้วพวกเอกสารพวกนี้เราจะแยกกันยังไงครับ
ใช้ชุดเดียวกันได้เลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ไม่แนะนำให้ยื่นหลายที่มากนะคะเอออย่างมากก็สักประมาณสองที่ก็พอถ้าเยอะกว่านั้นเหมือนเราพยายามจะเช็คบูโรบ่อยๆธนาคารบางที่เขาอาจจะมองว่าพยายามจะสร้างหนี้หลายทางหรือเปล่าเพราะว่าเครดิตบูโรเนี่ยเวลาเช็คอะค่ะมันจะไม่เห็นข้อมูล
อือฮะ
real time ยื่นพร้อมกันสามธนาคารสมมุติว่าศักยภาพลูกค้าเนี่ยลูกค้าเงินเดือนสามหมื่นลูกค้ากู้ได้แค่สองล้านถูกไหมคะลูกค้ายื่นสามธนาคารแล้วก็กู้ห้องละสองล้านเนี่ยสามห้อง
อืม
ก็เป็นหกล้านมันเกินศักยภาพของลูกค้านึกออกไหมคะ
การเช็คเครดิตบูโรบ่อย
ถูกมันเลยทำให้ดูไม่ดีเขาก็จะมองว่าเฮ้ยคุณจะก่อหนี้หลายทางหรือเปล่าก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะเลือกจริงๆก็คือสักสองที่ก็พออืม
อันนี้
ถ้าสองที่แล้วมันยังไม่ได้อะพักก่อนพักก่อนเออพักก่อนพักก่อน
ๆต้องไป
นี่ก็เพิ่งจะยื่นทำบัตรเครดิตไปแต่ไม่รู้ผ่านไหมก็ยังไม่รู้
เออเข้าใจเข้าใจเพราะว่ามันจะมีหลายธนาคารที่เขามองว่าเหมือนลูกค้าไม่มีประวัติมาก่อนแล้วดูไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างที่บอก
ในการทำเครดิตเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราต้องทำบัตรเครดิตเราฝากประจำไปเรื่อยๆฝากประจำในกรณีที่เราจะผ่อนได้
ค่ะ
ของวงเงินที่เราจะกู้อย่างนี้ก็คือเป็นการทำเครดิตเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่จริงๆแต่ละธนาคารเขามีเกณฑ์ไม่เหมือนกัน
อือฮึ อ๋อฮะ
แต่
มีบางธนาคารเหมือนกันที่เขาดูประวัติลูกค้าจากเครดิตบูโรอย่างเดียวอันเนี้ยก็คือต้องต้องมีบัตรเครดิตมีประวัติการผ่อนชำระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้มาก่อน
ครับ แต่ของกรุงเทพไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะของแบงก์เทพไม่มี
โอเค อ่าอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเขามีเงินเก็บอยู่ประมาณล้านสองแต่จะกู้บ้านล้านแปดอย่างเงี้ย
ได้ไงก็
ที่ดิน
อย่างนี้ได้
ถึงบอก
ก็มี
เลยไหมได้
ใช่
อืมแต่ทีเนี้ย
เลยไหม
คือถ้าถามเมย์นะเท่าที่เท่าที่เมย์เคยทำมานะได้เลย
ก็คือต้องเอาล้านสองไป
ไม่ค่ะไม่เงินเก็บก็คือเงินเก็บก็คืออยู่เอาไว้อย่างนั้นเอาไว้สำรองหมุนเวียนเพราะว่าปลูกบ้านมันไม่ใช่แค่ปลูกแล้วจบถูกไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
มันไม่ได้ได้แค่บ้านโหนู่นนี่นั่นสารพัดคือ
แต่อย่างนี้ก็ไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรเพิ่มแล้วดิสามารถกู้ได้เลยเพราะว่า
ใช่ ก็เนี่ยเดี๋ยวเตรียมเอกสารของพี่เขานิดนึงที่ว่า refer เรื่องเรื่องการขายของอ่ะ
อ๋อฮะ
น่าอาจจะมีไปถ่ายรูป
มีต้องมีรูปถ่ายอ๋อมี
ใช่เดี๋ยวเมย์ไปดูเอง
ค่ะ
อ่ะเมย์ก็จะเข้าไปที่ที่ตลาดพี่อะเมย์ก็จะไปดูบริเวณโดยรอบเป็นยังไงมีลูกค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตลาดใหญ่มียอดขายแบบเชื่อถือได้
อือฮึ แล้วอย่างนี้เขา กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ของมูลค่าสิ่งปลูกสร้างใช่ค่ะ
อือฮะเพราะว่าอย่างนี้ยิ่งเขามี เงินออมเนี่ยที่แบบค่อนข้างเกือบ
ใช่ ใช่
เกินครึ่งของวงเงินกู้อีกอะ
ใช่ค่ะ
แก่
สมมุติว่าล้านสองที่เรามีเนี่ยอยู่ในบัญชีไหม
อยู่ครึ่งหนึ่งไม่อยู่ครึ่งหนึ่ง
ใช่
ก็เอาเข้าได้เลยเอาเข้าได้เลยใช่
เอาเข้าได้เลยใช่ไหม
อ๋อ
เอามาเข้าไว้
อ๋อไม่ต้องแบบนับเป็นหกเดือนเลย
ไม่ไม่
อ๋อ
คือเป็นหลักประกันเราว่างั้น
อ่าแต่ประกันเรา
ใช่ค่ะถูกต้อง
ผู้กู้
หลักประกันนี่หลักประกันนี่หมายถึงอะไรไม่ไม่
เงินน่ะเหรอคะเราไม่ได้อายัดนะใช้ได้ค่ะเอามาใช้ได้เอามาเตรียมสำรองสำหรับเตรียมที่ดินเตรียมนี้ได้เลยค่ะได้ล้อมรั้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้
อ่า อืม อืม แล้วพวกค่าใช้จ่ายประกันอัคคีภัยประกันชีวิตอะไรพวกเนี้ยเวลาจะกู้ปลูกสร้าง
อ่า ถ้าเขาเป็นอะไรไปแล้วถ้าเขาไม่มีประกันตรงเนี้ย